เปิดคำพูดจากหนุ่มกรรชัย สะท้อนถึงคนบันเทิง โดนทุกประโยค หลังจากที่พิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยได้นั่งสัมภาษณ์พระเอกกระทิงขุนณรงค์และบอลกัมมัญญ์ในประเด็นถูกอ้างจากเพจดังว่าเป็นพ่อทีม forex3d ซึ่งระหว่างที่สัมภาษณ์และทั้งคู่ได้ชี้แจงความจริงในมุมของตนเอง ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้พูดประโยคเด็ดให้ข้อคิดถึงคนในวงการบันเทิง และให้แง่คิดกับกระทิงและบอลในฐานะรุ่นพี่ โดยได้บอกว่าพี่ขอพูดในฐานะรุ่นพี่ไม่ใช่พิธีกรนะถ้าเราออกมาแจ้งความตั้งแต่แรก เสียงของเราจะช่วยคนเดือดร้อนได้อีกมาก เสียงของคุณมันดัง สามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับคนอื่นได้ ทำไมเวลาดารานักแสดงมีปัญหา หรือมีประเด็นขึ้นมา ถึงไม่มีใครกล้าที่จะออกมาเคียงข้างประชาชน แต่เวลาที่ต้องการเรตติ้ง ต้องการมีแฟนคลับกลับทำได้ทุกอย่าง คุณมีวันนี้ได้ก็เพราะพวกเขา เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงพวกเขาด้วย เหนืออื่นใดที่พี่จะบอกคือเจ้าภาพสำหรับศิลปินและนักแสดงคือประชาชน เพราะคุณมีวันนี้ได้ก็เพราะพวกเขา เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงพวกเขาด้วย เวลาเราอยากได้คะแนนนิยม อยากเป็นพระเอก ต้องการคนดูเรตติ้ง เขาจะเป็นคนที่สนับสนุนเรา วันนี้เขาเดือดร้อน เราก็ต้องออกมายืนเคียงข้างเขา อันนี้คือข้อผิดพลาดในชีวิตที่บอกเลยว่ามันจำเป็นต้องแก้ไข อันนี้ฝากบอกถึงทุกๆคนที่เป็นนักแสดงและศิลปินอยู่ เจ้าภาพของชีวิตคุณคือประชาชน เวลาที่พวกคุณทำอะไรพลาด หรือเวลาที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณต้องก้าวออกมาบ้าง เขาอาจจะกำลังตกน้ำ เราอาจจะว่ายน้ำไม่เป็น แต่เราต้องเรียกคนช่วยเขา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ